สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดเผยนะครับว่า ตนได้ติดตามข่าวสารใน เฟซบุ๊ก ของพรรคเพื่อไทยด้วยความคิดถึงมาตลอดเกือบหนึ่งปีแล้วมีเรื่องน่าสนใจเยอะมีเรื่องที่ควรร้องให้ตรวจสอบต่อไปก็เยอะทั้งตามกฎหมายพรรคการเมืองแล้วก็กฎหมายปปช.รวมทั้งกฎหมายอื่นด้วยเช่นคลิปที่มีการเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาคลิปนี้มีความยาวเกือบ สี่สิบ นาทีดูและฟังแล้วได้ประโยชน์อยู่บ้างแต่มีประเด็นที่ชวนสงสัยอยู่บ้างเพราะเป็นการแถลงข่าวโดยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียร สสมหาสารคามและนายจิรพงศ์ทรงวัชราภรณ์สสนนทบุรีกับนางสาวอรุณีกาสยานนท์โฆษกพรรคเพื่อไทยร่วมแถลงด้วยในคลิปนี้มีสามประเด็นที่ควรให้มีการตรวจสอบต่อไปก็คือ หนึ่ง นางสาวอรุณีเป็นสสตามที่นายยุทธพงศ์พูดไว้ในคลิปหรือไม่ สอง คลิปที่ ขออภัยครับ สอง คลิปที่แสดงภาพนายยุทธพงศ์แจกกล่องหน้ากากอนามัยของ ซี พี นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไรได้มาจากไหนเพราะหน้ากล่องบอกว่าฟรีห้ามจำหน่ายและตามคลิปมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด กล่องกล่องละ หนึ่งพันสองร้อย ชิ้นรวมทั้งหมด สามหมื่นสองพันสี่ร้อย ชิ้นถ้าคิดราคาชิ้นละ สองบาทห้าสิบ สตางค์จะมีมูลค่า แปดหมื่นหนึ่งพัน บาทซึ่งเกิน สามพัน บาทดังนั้นจึงมีเหตุที่ควรตรวจสอบต่อไปตามพรปปปชว่าหน้ากากอนามัยได้มาอย่างไรโดยวิธีใด สาม นายยุทธพงศ์บอกไว้ตอนหนึ่งว่าได้ยกที่ทำการสสที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยให้ทางราชการไปทำโรงพยาบาลสนามกรณีนี้เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับบัญชีทรัพย์สินที่นายยุทธพงศ์เคยยื่นปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่าไม่มีการยื่นอาคารหรือโรงเรือนไว้แต่อย่างใดจึงมีเหตุอันควรสงสัยที่ควรขอให้ปปช.นั้นตรวจสอบต่อไปว่าที่ทำการสสนั้นได้มาอย่างไรตั้งแต่เมื่อใดมูลค่าเท่าใดได้มาก่อนหรือหลังจากยื่นบัญชี เพื่อให้นักการเมืองมีความถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้กรณีนี้ ก็บอกว่าผมจะส่งเรื่องไปให้ปปช.ตรวจสอบต่อไปว่ามีกรณีใดที่ฝ่าฝืนกฎหมายปปช.หรือไม่รวมทั้งกรณีกล่าวอ้างในทำนองที่ว่านางสาวอรุณีเป็นสสนั้นจะเข้าข่ายความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งหรือไม่ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็บอกว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ช่วงเช้า ผมจะส่งเรื่อง ส่งหนังสือผ่านทางไปรษณีย์ร้องเรียนไปยังปปชตรวจสอบต่อไป นี่ครับคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับก็จะตรวจสอบไปยังพรรคเพื่อไทยนะครับจัดหนักจัดเต็มคาใจอยู่สามประเด็นเพื่อที่จะตรวจสอบให้เกิดความกระจ่างมากยิ่งขึ้นครับ